กราบเรียนผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ขอเชิญชม การนำเสนอนวัตกรรมทางการศึกษา ไฟล์ Step Safe สองสามสี่ ของโรงเรียนงัวบาวิทยาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนงัวบาวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์หก หมู่ที่หนึ่ง ตำบลงัวบา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มีเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ หนึ่งงาน สี่ตารางวา มีจำนวนนักเรียน สองร้อยสิบห้า คน ข้าราชการครูจำนวน สิบเก้า คน ปรัชญา สิกขาสัมปุณณชีวิตา การศึกษาย่อมนำมาซึ่งความสมบูรณ์แห่งชีวิต คำขวัญคือ สามัคคีมีวินัยใฝ่ศึกษากีฬาเด่นเน้นคุณธรรม อักษรย่อของโรงเรียนคือ ง ว สีประจำโรงเรียนคือ เหลืองฟ้า เอกลักษณ์คือ ดนตรีพื้นบ้านกลองยาว อัตลักษณ์ประจำโรงเรียนคือ คุณธรรมจริยธรรมนำปัญญา ภายใต้การบริหารจัดการศึกษา โดยนางเพ็ญศรีจันทาหิรกิจ ผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นางนิรุบลภูมิพัชรชัยวงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นางอารีไปนา รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการ วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เอส บี เอ็ม แอล ดี ก้าวล้ำศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่สถานศึกษาอย่างจริงจัง เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การฝึกอบรมจากนโยบายขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และอบรมพัฒนาครู โครงการอบรมพัฒนาครู การจัดการเรียนการสอนบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณครูทุกท่านเข้าร่วมอบรม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่ โรงเรียนพอเพียงท้องถิ่นต้นแบบ ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น และรับประกาศสถานศึกษาพอเพียง ของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนได้เข้าร่วมพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนจังหวัดมหาสารคาม ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนปัจจุบัน ครูในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดนวัตกรรมทางการศึกษาที่หลากหลาย และนี่คือเทคนิคการสอนแบบบูรณาการที่โดดเด่น จากการค้นหานวัตกรรมการสอน ขอหยิบยกมานำเสนอ เพื่อเป็นแนวการพัฒนาต่อยอด คือขบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน Five Step บูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น หลังผลการดำเนินงาน สอง ปีการศึกษา ตามลำดับดังนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับเกียรติบัตรคะแนนโอเน็ตสูงระดับชาติ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ มัธยมศึกษาตอนปลาย จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีคะแนนโอเน็ต มัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศสูงขึ้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โอเน็ตสูงขึ้นทุกกลุ่มสาระ ขอนำเสนอนวัตกรรมการศึกษา Five Step เซฟ สองสามสี่ กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ โดยนางรุจิกรสืบสุนทร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ จากสภาพปัญหาของผู้เรียน ไม่อยากเรียนรู้ ขาดความสนใจ เรียนภาษาอังกฤษไม่เข้าใจ หรือขาดความกระตือรือร้นต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะมีเจตคติที่ไม่ดีต่อภาษาอังกฤษ ด้วยบริบทของโรงเรียนเป็นชนบท มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษน้อย จึงทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ อยู่ในระดับต่ำตลอดมา ครูผู้สอนจึงได้นำหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ได้บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาวิเคราะห์ตัวชี้วัดอย่างละเอียด นำมาเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมที่เกิดจากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ด้วยความรู้พื้นฐาน ความต้องการที่จะเรียนรู้ และนำไปใช้ได้จริง ใช้บทเรียนสำเร็จรูปจำนวน เจ็ด ชุด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง บทเรียนสำเร็จรูปนี้มีรูปแบบสีสันสวยงาม ดึงดูดความสนใจของผู้เรียน ด้วยภาพการ์ตูนและใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย เรียงเนื้อหาจากง่ายไปหายาก นอกจากนี้ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อสร้างความตระหนักในหลักการส่งเสริมคุณธรรมด้านพอเพียง จึงเกิดนวัตกรรมการเรียนการสอน Five Step Save สอง สาม สี่ Save Sufficiency Economy Philosophy สอง สาม สี่ คือ สอง ความรู้คุณธรรม สาม ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี สี่ เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ครูเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเลือกหัวข้อที่จะเรียนรู้ โดยไม่จำกัดหัวข้อ โดยใช้คำถามเปิดสมองลองคิด เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนพิชิตคำตอบด้วยการสืบค้น หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ด้วยความมีเหตุผล ความพอประมาณของเวลาและเนื้อหา ซึ่งเนื้อหาบางเนื้อหาอาจอยู่นอกตำราเรียน ใช้กระบวนการ Active Learning ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย อาจมีเนื้อหาที่ยากและท้าทาย โดยความยากของเนื้อหาสัมพันธ์นัยสำคัญกับความภาคภูมิใจ และความสนใจของผู้เรียน พร้อมนำไปสู่การพูดคุยหรืออธิบายให้เพื่อนๆและครูฟัง ผู้เรียนเกิดภูมิคุ้มกันที่ดี ด้วยการเตรียมความพร้อมด้านเนื้อหาสาระที่ตัวเองสืบค้นมา เป็นคนมีวินัย รับผิดชอบภาระงานที่ได้รับมอบหมาย โดยครูมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นผู้ชี้แนะ หรือโค้ชชิ่ง เอื้อให้เกิดการเรียนรู้ตามสภาพจริงในห้องเรียน เกิดฐานการเรียนรู้ที่หลากหลายในโรงเรียน จากการนำรูปแบบและนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ควบคู่คุณธรรม มีความเข้าใจในเนื้อหาสาระของหลักไวยากรณ์ การใช้สำนวนภาษาอังกฤษ และมีเจตคติที่ดี เกิดความกระตือรือร้นเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ มีความมั่นใจ กล้าแสดงออก และสามารถนำชิ้นงานเสนอต่อเพื่อน ครู และผู้ปกครองได้ สามารถปรับตัวอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข แม้ช่วงภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีวิกฤตของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด จนกระทั่งนักเรียนได้อยู่แบบ New Normal ด้านผลงานการพัฒนาผู้เรียนทั้งสี่ด้าน ดังนี้ รางวัลเกียรติบัตรผลสัมฤทธิ์สูงระดับชาติ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเต้นแอโรบิกแดนซ์ จากองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลการประกวดโครงการบริการวิชาการ หนึ่งหลักสูตรหนึ่งชุมชน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เครือข่ายโรงเรียนสร้างพลเมือง เพื่อเสริมสร้างประชาธิปไตยจากรากฐานปีที่สาม ระยะปลายน้ำ ประเภทโฟร์แอปวิดีโอ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนต้นแบบเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติพื้นที่ลำน้ำ โดยกระบวนการเรียนรู้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน จากผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนเป็นศูนย์งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดมหาสารคาม
ถึงกลิ่นไม่หอม ไม่ชวนดอมเด็ดดม รสชาติ
ได้รับการประเมินภายนอกรอบสี่จากสมส องค์กรมหาชน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินมา ณ โอกาสนี้เป็นอย่างสูง สวัสดีค่ะ